สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ
ข้าพเจ้าชื่อสุดารัตน์ชูรอด อนุญาตให้กลุ่มปัญญาวิมุตติ นำคลิปเสียงและภาพ ใช้เผยแผ่ธรรมะของพระอาจารย์ได้ในทุกช่องทางและตลอดไปค่ะ
ก่อนที่จะมาฟังธรรมของพระอาจารย์ คุณได้ไปปฏิบัติที่ไหนมาก่อนไหมคะ
ก่อนที่ข้าพเจ้าจะได้มาพบแก่นธรรมของพระอาจารย์ ข้าพเจ้าก็เป็นผู้หนึ่งที่ใช้ร่างกายเป็นในการปฏิบัติปฏิแบก10 กว่าปีที่ผ่านมาความทุกข์ก็ยังคงอยู่ไม่ได้น้อยลงเลย แต่เมื่อล่าสุดข้าพเจ้าก็มีความทุกข์จากการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ก็คือลูกชายของข้าพเจ้าเอง
เมื่อฟังแก่นธรรมของพระอาจารย์แล้ว โพร่งยังไงบ้างคะ
ในวันนั้นมีพระภิกษุรูปหนึ่งเมตตาได้แนะนำให้ข้าพเจ้าฟังคลิปคลิปหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าความเป็นเราสามระดับ ข้าพเจ้าฟังครั้งแรกไม่รู้เรื่องเลย แต่ครูบาท่านนั้นก็ได้เมตตาให้ข้าพเจ้าฟังซ้ำๆอีก หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ2 สัปดาห์ ข้าพเจ้าก็ฟังธรรมะของพระอาจารย์ไปหลายๆคลิป มีคลิปหนึ่งในคืนวันหนึ่ง คลิปนั้นพูดถึงเรื่องธรรมชาติ อยู่ๆข้าพเจ้าก็เกิดอาการน้ำตาไหลขึ้นมา
สาธุ สาธุ สาธุจ้า
หลังจากวันนั้นก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้น มีความทุกข์น้อยลง ข้าพเจ้าจึงอยากจะเป็นบุคคลหนึ่ง ซึ่งเป็นพยานได้ว่า ธรรมะของพระอาจารย์ฟังเข้าใจง่าย และทำให้เราพ้นทุกข์ได้1,000,000%
คุณมีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
ท่านสามารถติดตามธรรมะของพระอาจารย์ได้ในหลายช่องทาง ในเพจพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ในแอปแดง แอปเขียว แอปฟ้า และใน TikTok Live ค่ะ